วันนี้มาดูหน้างานนะครับ บ้านที่เราสร้างตอนนี้ก็มาได้ประมาณนี้ประมาณ 80% นะครับผม นี่คือหน้าบ้านนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นชั้นเดียวพื้นที่ประมาณ112ตารางเมตรนี่เป็นโรงจอดรถอีก60ตารางเมตรนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ตอนนี้งานมาถึงการตกแต่งเหล็กข้างหน้านะครับ กำลังไล่เก็บสี ข้างในก็ทาสีออกมาละ นี่คือหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจะมาดูเหล็กนะครับเหล็กที่เราทำ เหล็กราวระเบียงที่ทำมันไม่ยากนะครับทำลายแต่ทาสีดำนะครับ นี่นะครับ นี่คือเหล็กราวระเบียง นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กโชว์นะครับเป็นเหล็กลอง4 คูณ 2 นิ้ว นี่จะทาด้วยสีแดงนะครับตอนนี้เป็นสีรองพื้นกันสนิมเฉยๆนะครับ นี่คือบัวปูนปั้นนะครับที่รอแห้งนะครับเดี๋ยวจะได้ติดตามขอบหน้าต่าง เป็นบัว3 นิ้วนะครับบัวปูนปั้น3 นิ้ว ไว้ติดตามขอบหน้าต่างขอบประตูแล้วก็ คอเสา นี่นะครับที่จะติดบัวก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้มาดูข้างในนะครับข้างใน ตอนนี้ฝ้าก็เสร็จแล้วข้างนอกฝ้าข้างนอกเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ด ส่วนด้านนอกเลยจะเป็นฝ้าที่มีรูระบายอากาศนะครับโดยรอบ นี่กระเบื้อง พื้น ดูตอนเช้าแสงแดดจ้า เป็น กระเบื้องลายหินอ่อนนะครับกระเบื้องพื้น แล้วก็ฝ้าก็จะมี ฝ้าหลุมอันนึง หลุมเดียวตรงห้องโถงนะครับหลุมประมาณนี้ใช้ ซ่อนไฟ นี่ก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำนี้ นี่จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมี1ห้องโถงใหญ่นะครับ2ห้องน้ำ1ห้องครัว แล้วก็2ห้องนอนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่คือด้านหน้า นี่โรงรถ โรงรถหน้ากว้าง 5 เมตร 5 เมตร 60 นะครับผม ลึก 13 เมตร ตัวบ้านประมาณ 112 ตารางเมตรอย่างที่พูดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเหล็กวันนี้จะเริ่มทำสีเหล็กตัวเหล็กโชว์นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูอีกทีนะครับผม